สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง ตอนนี้เราก็มาถึงตอนจบของซีรีส์เรื่องโรแมนฉบับเร่งรัดกันแล้วนะคะ หัวหน้าจีที่ตั้งใจจะยิงลูกเหล็กใส่นางเอกที่หน้าร้าน แต่ตอนนั้นน่ะเขาได้เห็นรถของครูชเวพอดี จึงทำให้เขานะคะต้องล้มเลิกแผนการ และก็ได้ขับรถกลับไปในที่สุด ทางฮีแจก็ได้ให้การต่อศาลว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนร้ายนะ เขาเนี่ยเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ ปกติเนี่ยผมจะคอยให้อาหารพวกแมวจรจัด แต่อยู่มาวันหนึ่งอ่ะพวกแมวก็เริ่มตายไม่ก็บาดเจ็บ เพราะว่าโดนใครบางคนยิงลูกเหล็กใส่ ผมเที่ยวไปเที่ยวมาแถวนั้นเพื่อตามจับคนร้าย จนผมได้ไปตามเจอ คนร้ายกำลังวิ่งไล่ฆ่าครูจินที่ชั้นบนดาดฟ้า จังหวะนั้นน่ะคนร้ายได้เห็นหน้าผม แล้วก็จะวิ่งมาจัดการเหมือนกัน แต่ก็โชคดีที่ผมหนีออกมาได้ทัน ผมน่ะไม่เห็นหน้าคนร้ายเพราะว่ามันใส่หมวกบัง แต่ว่ามือที่บีบคอผมน่ะมีนิ้วเรียวยาวแล้วก็ผิวขาว ผมรู้สึกถึงหนังด้านที่นิ้วชี้ ซีรีส์ก็ฉายให้เห็นว่าคนที่มีนิ้วด้านเนี่ยที่นิ้วชี้ก็คือหัวหน้าจี แม่ก็ได้ถามว่าทำไมแกไม่บอกเรื่องนี้กับแม่เลยล่ะ ซึ่งเขาก็พูดสวนว่าแม่ไม่เคยถาม แถมแม่ยังสงสัยผมแม่ก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ แฮอีก็จะขอคุยกับซอนแจ แต่ซูอาก็ลากตัวเธอออกมาซะก่อน เธอได้ถามว่าข้อสอบวิชาเลขเมื่อวานน่ะ ทั้งโรงเรียนมีแค่เธอที่ตอบถูกได้ยังไง โจทย์มันไม่อยู่ในแบบฝึกหัดสถาบันกวดวิชาด้วย ได้ยินว่าครูชเวกับครูประจำชั้นเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกัน ไม่ใช่ว่าทำอะไรตุกติกกันหรอกหรอ แฮอีก็ได้บอกว่าเธอน่าจะเครียดเพราะการสอบ ฉะนั้นก็กลับบ้านไปนอนเถอะ ซูอาได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งคลั่งเดินไปจิกหัวแฮอีซะงั้น แต่ก็โชคดีที่เพื่อนๆเข้ามาช่วยห้ามเอาไว้ได้ทัน พอแม่กลับมาที่บ้านนะคะ ซอนแจก็ได้ถามว่าแม่ทำบ้าอะไรลงไป ทำไมแบบฝึกหัดที่แม่บอกให้ลองแก้โจทย์ มันถึงได้เหมือนกับข้อสอบขนาดนี้เลยล่ะ แม่ก็ได้บอกว่าฉันอุตส่าห์พร่ำบอกแก ว่าแกน่ะจะพลาดระดับหนึ่งวิชาภาษาเกาหลีไม่ได้ แต่แกก็จดจ่อไม่ได้สักที แกจะพลาดทั้งสอบตรงและสอบแอดมิชชั่นไม่ได้ ซอนแจก็ได้บอกว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้อง แบบนี้มันเรียกว่าโกง แม่ไปสารภาพกับโรงเรียนไม่ได้หรอ แบบนี้นะผมไม่ชอบจริงๆ แฮอีนะคะพยายามติดต่อซอนแจแต่ว่าเขาก็ไม่รับสาย เขาเอาแต่นั่งร้องไห้อยู่ในห้องคนเดียว ตอนนั้นนะพี่ชายที่เห็นว่าเขาเนี่ยเครียดมากจึงเข้ามาปลอบใจ ซึ่งซอนแจก็เอาแต่ถามว่าผมควรจะทำยังไง แบบนี้ผมควรจะทำยังไงดี ทางผอ.ก็ได้มาแจ้งกับพระเอกถึงการจัดแคมป์คณิตของครูชเว เป็นการแนะแนวกับเด็กๆที่สนใจ จะมีคลาสทดลองและโชว์ถามตอบใช้เวลาครึ่งวัน ซึ่งหัวหน้าจีก็เห็นด้วยกับการจัดแคมป์นี้นะคะ ซึ่งเขาจะไปดูสถานที่ในวันพรุ่งนี้ในการใช้จัด พระเอกจึงไม่มีทางเลือกจะลองไปดูด้วยก็ได้ ตอนนั้นนะคะนางเอกก็โทรมาหาเขาทำให้เขาไม่สนใจหัวหน้าจีพูดสักเท่าไหร่ พอเขากลับมาถึงบ้านก็เห็นว่าฮีตเตอร์ในบ้านเนี่ยมันเสีย เขาจึงถือโอกาสเนี้ยขอไปนอนบ้านนางเอกซะเลย ทั้งที่เรียกช่างมาซ่อมก็ได้นะ แต่เขาเลือกที่อยากจะมาหาเธอมากกว่า เขาก็คิดว่าจะได้นอนกับเธอซะแล้ว แต่ที่ไหนได้ก็ต้องมานอนกับแจอูแทน พระเอกเนี่ยก็คือร้ายกาจนะ รอแจอูหลับเขาก็จะแอบย่องไปหานางเอกที่ห้อง และก็นอนกอดเธอทั้งคืน ตอนเช้าพระเอกก็รีบโทรไปบอกหัวหน้าจีเพื่อบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่บ้านเถ้าแก่เนี้ย ฉันขอโทษที่ไม่ได้ไปดูสถานที่กับนาย เดี๋ยวฉันจะไปอัดคลิปออนไลน์ที่สถาบัน ส่วนนายก็ไปดูสถานที่แล้วส่งมาให้ฉันละกัน หัวหน้าจีที่ตื่นแต่เช้าแล้วก็มานั่งรอ เขาก็เกิดอาการไม่พอใจ ระหว่างที่พระเอกกับนางเอกกำลังนั่งดูคลิปที่ถ่ายขึ้นเรือด้วยกันในวันนั้นนางเอกก็สังเกตเห็นว่าทะเลเนี่ยมันไม่มีคลื่นแรงที่จะซัดทำให้เรือเซหรือทำให้เธอล้มได้เลยณโรงเรียนนะคะครูก็ได้มาแจ้งกับทุกคนว่าซอนแจเนี่ยได้อันดับหนึ่งของโรงเรียนวิชาภาษาเกาหลี จากนั้นครูก็เรียกแฮอีมาพบเพื่อถามว่าทำไมเธอไม่ตอบคำตอบวิชาภาษาเกาหลีเลยล่ะทั้งๆที่เป็นวิชาที่เธอถนัดและทุกครั้งเธอก็ทำได้ดีหรือว่าตอนสอบเธอไม่ค่อยสบายซึ่งเธอก็โกหกว่าหนูกะเวลาไม่ทันหนูควรเผื่อเวลาฝนคำตอบแต่มันไม่ทันจริงๆพวกแม่ๆก็ได้มานั่งคุยกันพอรู้ข่าวคนที่ได้อันดับหนึ่งในการสอบปลายภาคครั้งนี้ก็คือซอนแจทางนางเอกก็ได้แวะเอาข้าวกล่องไปให้พระเอกที่สถาบันพอรู้ว่าวันนี้เนี่ยเขายุ่งไม่น่าจะมีเวลาทานอาหารแถมเธอยังเอาไปเผื่อทุกคนในทีมพอไปถึงนะคะพระเอกกำลังอัดคลิปสอนทำให้เธอมาเจอกับหัวหน้าจีแทนเธอจึงฝากให้หัวหน้าจีไปแต่เธอกลับมาเห็นว่าเขาแอบเอาอาหารที่เธอให้เนี่ยทิ้งลงถังขยะทั้งหมดเธอจึงถามว่าที่แท้แล้วหัวหน้าจีเป็นคนแบบนี้หรอหรือทำแบบนี้แค่กับฉันงั้นวันที่พวกเราล่องเรือไปด้วยกันคุณก็จงใจสินะฉันเห็นในคลิปว่ามันไม่เห็นมีคลื่นอะไรซัดมาเลยฉันเห็นว่าคุณหักพวงมาลัยเรือตอนนั้นฉันพยายามคิดว่าตัวเองมองผิดไปแต่ฉันเพิ่งรู้ตอนนี้แหละว่าฉันไม่ได้มองผิดพระเอกก็ได้เดินออกมาถามว่านี่กำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่เขาพยายามแก้ต่างให้หัวหน้าจีว่าเป็นการเข้าใจผิดอะไรแล้วล่ะแต่เธอก็ได้บอกว่าครูก็คงไม่เชื่อแต่เรื่องวันนี้มันจับได้คาหนังคาเขาฉันไม่ขอให้ครูมาอยู่ข้างฉันหรอกนะแล้วเธอก็รีบขับรถกลับไปเลยหัวหน้าจีก็พยายามแก้ตัวกับพระเอกว่ามันน่ะเป็นไปไม่ได้ทำไมผมต้องจงใจหักพวงมาลัยเรือแล้วก็ทำร้ายเถ้าแก่เนี้ยด้วยล่ะส่วนเรื่องวันนี้เนี่ยผมเห็นว่าทุกคนทานข้าวกันหมดแล้วจึงไม่อยากเอาเข้าไปรบกวนทุกคนตอนอัดคลิปสอนผมก็เลยทิ้งเท่านั้นเองแฮอีก็โทรหาซอนแจให้ออกมาเจอกันหน่อยเพราะเธอยังคาใจเรื่องข้อสอบนั่นจังหวะนั้นนะคะแม่ก็บังเอิญมาได้ยินทั้งหมดท่านก็ได้บ่นซอนแจว่าฉันบอกให้แกดูคนเดียวไงด้วยความเครียดของซอนแจนะคะจึงไล่ให้แม่ออกไปซะท่านจึงออกไปเจอกับแฮอีซึ่งแฮอีก็ได้บอกว่าหนูจะโน้มน้าวให้ซอนแจบอกครูประจำชั้นถึงเรื่องข้อสอบนั่นหนูว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องอย่างน้อยตอนนี้น่าจะไปสารภาพความจริงแต่ท่านก็ได้บอกว่าถ้าจะทำแบบนั้นฉันก็คงไม่เริ่มหรอกถ้าเธอเป็นเพื่อนซอนแจจริงๆและเป็นห่วงอนาคตของเขาน่ะก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไปซะแฮอีก็ได้บอกว่าทั้งหมดไม่ใช่เพื่อซอนแจแต่เป็นเพื่อตัวคุณป้าเองต่างหากพอแฮอีกำลังเดินกลับบ้านนะคะเธอก็บังเอิญมาเจอกับหัวหน้าจีที่ใส่ชุดดำเตรียมยิงลูกเหล็กไปที่แม่ของเธอจังหวะนั้นนะคะเขาก็เห็นแฮอีและก็รีบจับตัวเธอมาได้ทางนางเอกนะคะที่เห็นว่าแฮอียังไม่กลับบ้านมาเลยเธอโทรไปถามดันจีเพราะแฮอีบอกว่าจะขอออกไปพบดันจีสักหน่อยซึ่งดันจีก็ได้บอกว่าแฮอีไม่ได้มาหาจากนั้นดันจีจึงโทรไปถามซอนแจว่าแฮอีเนี่ยได้ไปหานายไหมแต่เขาก็ได้บอกว่าไม่ได้มาหาฉันเหมือนกันทุกคนพยายามติดต่อแฮอีแต่ก็ไม่มีใครติดต่อได้เลยพระเอกที่รู้เรื่องจึงรีบมาหาแล้วพาไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความผ่านมาทั้งคืนแฮอีก็ยังไม่กลับมาที่บ้านตำรวจได้โทรมาแจ้งว่ามือถือของลูกสาวคุณเนี่ยปิดอยู่ก็เลยติดตามตำแหน่งอะไรไม่ได้เลยแต่เราจับสัญญาณครั้งสุดท้ายได้ที่แถวบ้านนะอีกอย่างเบอร์สุดท้ายที่แกโทรคุยด้วยเป็นเบอร์ของแม่ซอนแจนางเอกจึงรีบโทรไปถามว่าเมื่อคืนเนี่ยคุณได้คุยกับแฮอีหรือเปล่าพอดีแฮอีลูกสาวฉันเนี่ยยังไม่กลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อคืนทางตำรวจตรวจสอบและเห็นว่าเบอร์สุดท้ายที่โทรไปก็คือเบอร์ของแม่ซอนแจ แม่ซอนแจก็โกหกบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเราโทรคุยกันเพื่อถามว่าอยู่กับซอนแจหรือเปล่าเพราะเมื่อวานน่ะซอนแจปิดเครื่องก็เลยโทรถามแฮอีน่ะซอนแจได้ยินแบบนั้นจึงถามว่าแม่คุยอะไรกับแฮอีไปเธอถึงหายตัวไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้เมื่อคืนแม่กลับดึกอย่าบอกนะว่าไปเจอแฮอีมาซึ่งท่านก็ได้บอกว่าใช่ฉันไปเจอแฮอีเพื่อให้เธอปิดปากเงียบเรื่องข้อสอบนั่นไงทางสถานีตำรวจครูประจำชั้นที่รู้ข่าวก็รีบตามมาเพื่อบอกกับนางเอกว่าอันที่จริงในแฮอีส่งกระดาษคำตอบเปล่าตอนสอบกลางภาควิชาภาษาเกาหลีตามที่แกบอกว่าทำไม่ทันแต่แกไม่ใช่เด็กที่จะพลาดอะไรแบบนั้นผมก็เลยคิดว่ามันแปลกๆผมคิดว่าควรจะบอกเรื่องนี้กับแม่ทุกคนจึงเริ่มสงสัยแล้วว่าเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ซีรีส์ก็ฉายให้เห็นนะคะว่าแฮอีโดนหัวหน้าจีจับตัวไปที่บ้านแฮอีถูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็ปิดปากเอาไว้เธอพยายามเอาปากกาที่อยู่ตรงพื้นมาแกะเทปที่รัดข้อมือของเธอและก็รัดเท้าของเธอเอาไว้ซึ่งเธอก็แกะได้สำเร็จพอเธอหาโทรศัพท์ของตัวเองแล้วก็เปิดโทรศัพท์จังหวะนั้นนะคะหัวหน้าจีก็ได้กลับมาพอดีแฮอีจึงทำอะไรไม่ได้นอกจากวิ่งหนีออกมาซึ่งตอนนั้นหัวหน้าจีก็วิ่งตามไปติดๆจนสุดท้ายนะคะแฮอีก็วิ่งหนีด้วยความที่รถมองไม่เห็นก็เลยเผลอชนเธอเข้าไปหัวหน้าจีที่เห็นว่าเธอโดนรถชนแล้วก็สลบเขาจึงเอาโทรศัพท์ของเธอขึ้นมาและทำเป็นเขียนในโน้ตเหมือนว่าเธอกำลังทิ้งจดหมายลาตายโดยเขาได้เขียนข้อความว่าแม่หนูขอโทษนะน้าแจอูหนูฝากแม่ด้วยล่ะเขาได้ทิ้งโทรศัพท์ของเธอนะคะไว้บริเวณใกล้ๆที่เกิดเหตุคนแถวนั้นที่เห็นนะคะก็รีบโทรแจ้งแม่ของเธอเพื่อแจ้งว่าตอนนี้เธอเกิดอุบัติเหตุและตอนนี้กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลทุกคนจึงรีบไปที่โรงพยาบาลซึ่งตอนนี้นะคะแฮอีกำลังอยู่ในห้อง ICU และกำลังผ่าตัดหมอก็ได้บอกว่าโชคดีที่ไม่มีเลือดออกในสมองแต่ปัญหาก็คือภาวะสมองบวมตอนนี้ทำได้แค่รอให้สมองของแกหายบวมซึ่งตอนนี้เธอเป็นผู้ป่วยในอาการโคม่าซึ่งหมอก็ยืนยันไม่ได้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่กว่าแกจะฟื้นณโรงเรียนครูก็ได้มาแจ้งกับทุกคนว่าแฮอีห้องเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถชนได้เข้ารับการผ่าตัดและตอนนี้อยู่ที่ห้อง ICU ซอนแจกอนอูและดันจีที่ได้ยินแบบนั้นทั้ง3คนก็ไม่รอช้ารีบไปหาที่โรงพยาบาลทุกคนก็ต่างตกใจและเสียใจที่เห็นสภาพแฮอีเป็นแบบนั้นทางตำรวจก็ได้ขอคุยกับนางเอกสักหน่อยเพื่อแจ้งว่าเห็นข้อความสั่งเสียในโทรศัพท์ของแฮอีคิดว่าเธอตั้งใจวิ่งตัดหน้ารถเองให้เกิดอุบัติเหตุนางเอกก็ไม่อยากจะเชื่อว่าแฮอีจะทำแบบนั้นส่วนพระเอกก็บอกว่าคิดว่าแกตั้งใจจะฆ่าตัวตายได้งั้นหรอตำรวจก็ได้ดูจากคำให้การของคนขับและก็ดูภาพจากกล้องหน้ารถเห็นได้ชัดเลยว่าเธอตั้งใจวิ่งตัดหน้ารถมันน่าจะเกี่ยวกับที่แกส่งกระดาษคำตอบเปล่าหรือเปล่าแกน่าจะมีความเครียดจากการสอบกลางภาคจังหวะนั้นนะคะซอนแจก็เดินมาได้ยินทั้งหมดซอนแจจึงรีบมาหาแม่ของเขาเพื่อบอกว่ามันเป็นเพราะเราทั้งหมดน่ะมันเป็นเพราะเราจริงๆแฮอีวิ่งตัดหน้ารถตอนนี้ยังไม่ฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลพวกเราแค่ไปบอกความจริงกับทางโรงเรียนแล้วก็รับบทลงโทษเถอะนะแต่แม่ก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็บอกว่าพวกเราเนี่ยใกล้จะถึงฝั่งฝันอีกครึ่งปีแกก็จะเข้ามหาลัยที่ต้องการได้แล้วแกไม่รู้หรอกว่าสังคมนี้มันเสงเคงและก็โหดร้ายขนาดไหนแถมยังให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานแต่ซอนแจก็พูดสวนว่าแล้วยังไงมันมีความสุขไหม แม่มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วแม่มีความสุขไหมล่ะหัวหน้าจีก็ได้มารายงานกับพระเอกว่าเมื่อกี้สถาบันกวดวิชาได้ติดต่อมาเรื่องหลักสูตรตั้งแคมป์คณิตศาสตร์อาทิตย์หน้าพระเอกก็อยากจะเลื่อนการตั้งแคมป์เนี้ยออกไปสักหน่อยเพราะเขาคิดว่าเขาคงไม่มีสมาธิในการเตรียมเพราะเรื่องที่กำลังเกิดกับแฮอีและก็นางเอกอยู่ในตอนนี้เขาจึงสั่งว่าให้เลื่อนกำหนดการออกไปซะก่อนถ้ายกเลิกได้ก็ยกเลิกไปเถอะแต่หัวหน้าจีได้บอกกับผอ.ว่าครูชเวเนี่ยจะจัดตั้งแคมป์คณิตศาสตร์ตามกำหนดการเดิมเรื่องที่ประชุมเนี่ยเขาจะเป็นคนเข้ารับหารือแทนหัวหน้าจีก็คือไม่บอกตามที่พระเอกสั่งว่าให้เลื่อนหรือว่ายกเลิกและเขาก็ได้รายงานกับพระเอกว่าเป็นอีเวนต์ประกาศว่าครูชเวกลับมาแล้วผอ.ก็เลยบอกว่าไม่ได้เด็ดขาดห้ามยกเลิกหรือว่าจะเลื่อนกำหนดการออกไประหว่างที่นางเอกกำลังเฝ้าแฮอีอยู่ที่โรงพยาบาลเธอก็สังเกตเห็นที่มือของแฮอีนะคะมีรอยอะไรก็ไม่รู้สีแดงเธอจึงสงสัยว่าเนี่ยมันคือรอยอะไรกันแน่ภาพก็ตัดมาในตอนเช้าครูได้มาแจ้งคะแนนสอบกลางภาคให้กับนักเรียนทุกคนมีข่าวลือแพร่ไปทั่วว่าแฮอีได้คะแนนสอบที่โหล่เลยแหละเพราะเธอไม่ทำข้อสอบวิชาภาษาเกาหลีเลยซอนแจได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่เขาจึงตัดสินใจขึ้นไปบนดาดฟ้าและจะเลือกจบชีวิตของตัวเองลงไหนๆก็พูดความจริงเรื่องข้อสอบออกไปไม่ได้ไหนจะโดนแม่บังคับไหนจะรู้สึกต่อแฮอีแล้วก็โรงเรียนเขาจึงจะจบชีวิตตัวเองให้มันรู้แล้วรู้รอดไปแต่ก็โชคดีที่กอนอูมาเห็นและเข้าไปช่วยเอาไว้ได้ทันซอนแจก็ได้บอกว่าจะมายุ่งเรื่องของฉันทำไมฉันน่ะอยากจะตายทั้งสองคนนะคะต่างโมโหแล้วก็ชกต่อยกันใหญ่พอทั้งคู่เหนื่อยก็ได้มานอนพักแล้วก็พูดคุยกันกอนอูก็ได้ถามว่านายกับแฮอีมีเรื่องอะไรกันใช่ไหมมันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่พวกนายทำตัวแปลกๆงั้นหรอฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันคือเรื่องอะไรแต่แก้ไขมันซะอย่าเอาแต่เลี่ยงลองให้แฮอีมาเห็นนายเป็นแบบนี้ดูสิแฮอีก็คงไม่อยากจะฟื้นขึ้นมาคำพูดของกอนอูนะคะก็ช่วยเตือนสติของซอนแจทำให้เขาตัดสินใจไปบอกความจริงทั้งหมดกับครูประจำชั้นเรื่องข้อสอบนางเอกก็ได้มาบอกกับตำรวจว่าฉันว่ามันแปลกข้อความสั่งเสียไม่ใช่ภาษาที่ลูกของฉันใช้ฉันไม่คิดว่าแฮอีของเราจะฆ่าตัวตายจึงอยากขอให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนใหม่แล้วเธอก็พาพระเอกมาดูรอยสีแดงบนมือของแฮอีนะคะมันไม่ใช่สีน้ำเพราะว่าเช็ดไม่ออกมันเหมือนเป็นหมึกปากกาอะไรสักอย่างตอนนั้นผอ.ก็ได้โทรหาพระเอกเพื่อบอกว่าแคมป์คณิตของเราน่ะรับนักเรียนเพิ่มสัก100 คนจะได้ไหมพอดีผู้ปกครองโทรมาถามกันไม่หยุดเขาก็ได้บอกว่าเรื่องการเลื่อนแคมป์ออกไปตามที่หัวหน้าจีได้แจ้งกับผอ.ผมคิดว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเท่าไหร่ในการจัดแน่นอนผอ.ประกาศและก็เช่าสถานที่เรียบร้อยผอ.ก็พูดแทรกว่าเลื่อนออกไปหรอผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะว่าครูชเวจะขอเลื่อนออกไปแต่ตอนนี้มันสายไปแล้วนะเพราะเราเพิ่งประกาศไปวันนี้เองเขาจึงเรียกให้หัวหน้าจีมาพบเพื่อถามว่าปกตินายเป็นคนแบบนี้งั้นหรอไม่เอ่ยปากบอกสถาบันสักคำนายโกหกหน้าตาเฉยได้ยังไงฉันไม่อยากจัดแคมป์ตั้งแต่แรกแต่นายก็เชียร์ให้จัดการที่นายทำแบบนี้โดยการโกหกฉันเนี่ยมันถือว่าเป็นการล้ำเส้นกลายเป็นว่าทั้งสองคนนะคะก็ทะเลาะกันอย่างหนักถึงขั้นหัวหน้าจีต้องเก็บของแล้วก็โดนไล่ออกสายสืบก็ได้โทรเรียกพระเอกมาให้ปากคำเกี่ยวกับคดีลูกเหล็กเพราะมีจุดรวมอยู่จุดเดียวก็คือครูชเว ตอนเกิดคดีลูกเหล็กครั้งแรกครูก็อยู่ที่ร้านตัวแทนประเทศ ก่อนยองมินจะตกตึกครูก็มีปากเสียงกับเขา และตอนครูจินโทรคุยกับรุ่นน้องครั้งสุดท้าย เขาบอกว่าครูจับได้ว่าเขาคือคนที่โพสต์โจมตี พยานได้บอกไว้ว่านิ้วชี้ข้างขวาของคนร้ายน่ะมีหนังด้านที่แข็งมาก เนื่องจากคนร้ายน่ะดึงหนังยางของปืนลูกเหล็กซ้ำๆ จากนั้นสายสืบก็ขอตรวจสอบที่นิ้วมือของเขาสักหน่อย ซึ่งก็ไม่มีหนังด้านที่นิ้วชี้ ก็สรุปได้เลยว่าครูชเวไม่ใช่คนร้าย ทางหัวหน้าจีก็กลับมาที่ห้องแล้วก็โมโห เขาได้เปิดดูสมุดบันทึกของพี่สาวที่เสียไป บอกว่าครูชเวเนี่ยเป็นคนเดียวที่ฉันเชื่อใจได้ เป็นผู้ใหญ่เพียงคนเดียวสำหรับฉัน ซีรีส์ก็ฉายให้เห็นนะคะว่าซูฮยอนได้เอาเรื่องที่แม่แอบเอาโจทย์มาให้เธอแก้ก่อนสอบจริง ซึ่งโจทย์เนี่ยมันเหมือนกับข้อสอบทุกอย่าง ซูฮยอนจึงเข้าไปสารภาพกับทางโรงเรียน นั่นก็ทำให้แม่เธอโกรธเป็นอย่างมาก สุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลง และในวันงานศพของเธอนะคะ หัวหน้าจีเนี่ยได้เห็นครูชเวมาที่งาน และก็จำได้ว่าพี่สาวเนี่ยชอบพูดถึงเรื่องครูชเวให้ฟังอยู่บ่อยๆ หลังจากที่พี่สาวเขาเสีย แม่ก็หันมากดดันเขาแทน โดยให้เขาเอาแต่อ่านหนังสือแล้วก็กักขังไว้ในบ้าน เขาทนไม่ไหวจึงผลักแม่ให้ตกระเบียงไปซะ ด้วยความที่เขาเป็นเด็กนะคะศาลก็ไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนฆาตกรรมแม่ของตัวเอง ไหนจะไม่มีหลักฐานหรือว่าแรงจูงใจอะไรศาลจึงตัดสินว่าเขาไม่มีความผิด พอโตขึ้นมานะคะ เขาได้เปลี่ยนตัวเองจากเด็กอ้วนเนี่ยเป็นหนุ่มผอมเพื่อไม่ให้มีใครจำเขาได้ ซึ่งเขาได้จ้างคนทำบัตรประจำตัวให้เขาใหม่ และก็ได้เปลี่ยนชื่อเสร็จสรรพ จากนั้นนะคะ เขาก็ตั้งใจจนได้มาสมัครเป็นผู้ช่วยในสถาบันกวดวิชาของครูชเวจนได้ เราก็จะรู้นะคะว่าหัวหน้าจีคือน้องชายแท้ๆของเด็กซูฮยอนที่เคยเรียนกับพระเอกมาก่อน ระหว่างที่พระเอกมาทำงานนะคะ และกำลังดูโจทย์เพื่อใช้เตรียมสอนเด็กๆ เขาได้เห็นโจทย์ที่หัวหน้าจีคัดเลือกมาให้ ในเอกสารนะคะ มันมีน้ำหมึกปากกาสีแดง ที่เหมือนกับรอยเปื้อนบนมือของแฮอี จู่ๆแม่ตัวจริงของแฮอีก็ได้กลับมา พอเธอรู้เรื่องที่ลูกสาวเข้าโรงพยาบาล ก็ได้ทำตัวเป็นแม่ดีเด่นรีบไปดูแล ทั้งๆที่เคยทิ้งเธอไป นางเอกก็ได้มานั่งบ่นให้พระเอกฟังทำไมพี่ฉันต้องโผล่มาตอนนี้ด้วย เธอที่เห็นสีหน้าเขาไม่ค่อยดีจึงถามว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า เขาจึงเอาโจทย์นั่นที่มีรอยเปื้อนหมึกปากกามาให้นางเอกได้ดู มันเหมือนกับที่อยู่บนมือของแฮอีเลย แถมยังบอกอีกว่าหมึกปากกาเนี่ยเป็นของหัวหน้าจี พระเอกที่กลับมาที่บ้านนะคะ ก็ได้มาเจอกับหัวหน้าจี ที่มาคุกเข่าขอโทษโกหกเรื่องจัดแคมป์คณิตไหนจะล้ำเส้นครูไปอีก ซึ่งพระเอกนะคะก็ยอมให้อภัย และก็ขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อวานเหมือนกัน และขอให้พวกเรามาเริ่มต้นกันใหม่ จังหวะที่พระเอกยื่นมือไปจับกับหัวหน้าจี เขาก็สัมผัสถึงหนังด้านที่นิ้วชี้ข้างขวา นั่นก็หมายความว่าหัวหน้าจีเป็นคนร้ายและพระเอกก็รู้ความจริง พอซอนแจบอกความจริงกับครูประจำชั้นไปนะคะ ทางโรงเรียนจึงจัดอันดับและก็แจ้งคะแนนใหม่ ข่าวก็ได้ลงไปทั่วว่าทนายท่านหนึ่งลักลอบนำข้อสอบโรงเรียนไปให้กับลูกชาย ตำรวจจึงเริ่มทำการสืบสวน เพราะว่าลูกชายได้ทำการสารภาพกับทางโรงเรียน นางเอกที่เห็นข่าวนั่นก็รู้ทันทีว่าเป็นโรงเรียนของแฮอีนี่นา นั่นก็ทำให้เธอเข้าใจว่าทำไมแฮอีถึงส่งกระดาษเปล่า เพราะซอนแจน่าจะแบ่งให้แกดูโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นข้อสอบ พระเอกที่โทรมาเพื่อมาแจ้งเรื่องหัวหน้าจี สิ่งที่พวกเราคิดเนี่ยอาจจะถูกก็ได้ผมทำงานกับเขามา6 ปีแต่กลับไม่รู้นิสัยของเขาเลยบางทีเรื่องบนเรือยอชต์นั่นเขาอาจจะจงใจทำร้ายคุณนักข่าวก็ต่างมายืนรอสัมภาษณ์แม่ซอนแจกันใหญ่ซึ่งพ่อซอนแจนะคะก็รีบเข้ามาช่วยพาเธอออกมาจากฝูงนักข่าวตรงนั้นทางพวกแม่ๆก็ต่างมาต่อว่าผอ.ของโรงเรียนว่ามัวทำอะไรกันอยู่จนเรื่องมันเลยเถิดถึงขนาดนี้กันน่ะตัวการไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการที่แอบติดต่อกับผู้ปกครองแล้วลักลอบนำข้อสอบออกไปทางโรงเรียนต้องสัญญาว่าจะลงโทษนักเรียนตัวปัญหาให้เหมาะสมด้วยการไล่ออกครูก็พยายามอธิบายนะคะว่าซอนแจเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นกับการทุจริตตั้งแต่แรกแม่ซูอาก็เถียงว่าแต่แกก็ฝนคำตอบส่งไปนี่นาถ้ารู้ว่าข้อสอบรั่วไหลก็ไม่ควรฝนคำตอบส่วนเด็กคนอื่นที่สุจริตก็ต้องมาเดือดร้อนภาพก็ตัดมาที่พระเอกได้ให้หัวหน้าจีเข้าประชุมกับสถาบันแทนจังหวะนั้นนะคะหัวหน้าจีบังเอิญมาได้ยินดันจีคุยกับนางเอกว่าแฮอีเนี่ยขยับนิ้วมือได้แล้วมันเป็นสัญญาณที่ดีว่าเธอจะฟื้นขึ้นเร็วๆนี้ทางพระเอกได้สืบจนรู้ที่อยู่ของหัวหน้าจีเขาจึงลองไปที่นั่นและเห็นว่ารหัสผ่านเข้าประตูเนี่ยเป็นวันเกิดของเขานี่นาพอเขาเข้าไปด้านในก็ต้องถึงกับตะลึงเพราะมีแต่รูปของเขาเนี่ยแปะเต็มผนังห้องไหนจะปากกาด้ามหนึ่งที่หมึกสีเดียวกับมือของแฮอีเขาก็จำได้ว่าหัวหน้าจีเคยบอกว่าปากกาด้ามนี้เนี่ยพี่สาวให้เขามาไหนจะสมุดจดของซูฮยอนที่วางไว้บนโต๊ะนั่นก็ทำให้พระเอกรู้ความจริงนะคะว่าหัวหน้าจีเนี่ยคือน้องชายของซูฮยอนสายสืบก็ได้มาถามเพื่อนสมัยเก่ามีใครเคยเจอซองฮยอนบ้างไหมซึ่งมีหนุ่มคนหนึ่งเคยเจอตอนเขามาทำงานกับครูชเวเขาก็เล่าว่าเขาไปทักแล้วก็จำได้ว่านี่คือซองฮยอนแต่หมอนั่นปฏิเสธเสียงแข็งแล้วก็บอกว่าจำคนผิดแล้วล่ะสายสืบจึงนึกขึ้นมาได้ว่าวันนั้นเคยเจอผู้ช่วยครูชเวที่สถาบันแต่หมอนั่นไม่ได้ชื่อซองฮยอนแต่เป็นหัวหน้าจีนี่นาที่สถาบันก็ได้โทรมาแจ้งกับพระเอกว่าหัวหน้าจีไม่ได้เข้าประชุมเพราะหัวหน้าจีได้แอบไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปจัดการแฮอีซะจังหวะนั้นนะคะนางเอกเข้ามาเห็นพอดีและเข้าไปช่วยลูกสาวเอาไว้ได้ทันแต่หัวหน้าจีก็จะเข้าไปทำร้ายเธอก่อนโชคดีที่พระเอกเข้ามากระโดดถีบซะก่อนเขาได้ตามหัวหน้าจีไปบนดาดฟ้าเพื่อถามว่าทำแบบนี้ทำไมหัวหน้าจีก็บอกว่าผมตั้งใจจะปกป้องครูเพราะครูเป็นผู้ใหญ่เพียงคนเดียวที่พี่กับผมเชื่อใจเลยกำจัดทุกอย่างที่ขวางหูขวางตาครูให้ที่ผ่านมาน่ะเราเข้ากันได้ดีถ้าเถ้าแก่เนี้ยไม่โผล่มาก็คงไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างน่ะก็คงเหมือนเดิมพระเอกที่เห็นว่าเขากำลังจะกระโดดลงไปจึงบอกว่าฉันช่วยนายเองฉันจะช่วยให้นายกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้งแต่หัวหน้าจีก็ไม่ฟังและเขาก็ทิ้งตัวลงไปเพื่อจบชีวิตตัวเองก่อนตายนะคะเขาได้บอกว่าผมไม่มีอะไรที่จะให้ปกป้องแล้วผมเหนื่อยแล้วเต็มทีสุดท้ายนะคะคดีก็ได้คลี่คลายนางเอกที่เห็นว่าพระเอกเศร้าเรื่องหัวหน้าจีเธอจึงเอาอาหารและมาหาเขาที่บ้านเธอได้มาให้กำลังใจเขาอย่างเปี่ยมล้นจังหวะนั้นนะคะแฮอีก็ได้ฟื้นขึ้นมาทุกคนจึงรีบไปที่โรงพยาบาลระหว่างที่นางเอกเอาใบรับรองแพทย์มาให้ครูที่โรงเรียนเพราะแฮอีบาดเจ็บจึงหยุดเรียนไปหลายวันตอนนั้นพวกแม่ๆก็ต่างยืนประท้วงต้องการให้ลงโทษซอนแจและไล่ออกไปซะเพราะทำการทุจริตข้อสอบแกทำการฝนคำตอบและส่งให้เพื่อตัวเองได้อันดับหนึ่งนางเอกที่เห็นจึงบอกว่าคนที่ก่ออาชญากรรมคือแม่ซอนแจต่างหากไม่ใช่ซอนแจ แน่นอนว่าซอนแจก็ผิดที่ไม่กล้าพูดความจริงออกมาในตอนนั้นแต่แม่แกเป็นคนทำนะตอนนั้นแกจะทำตัวไม่ถูกขนาดไหนสุดท้ายแล้วคนที่ผลักเด็กให้ไปยืนริมหน้าผาก็คือผู้ใหญ่อย่างพวกเราไม่ใช่หรอแล้วซอนแจก็สารภาพแล้วไงถ้าแกไม่ทำแบบนั้นเรื่องนี้ก็คงไม่แดงขึ้นมาเราควรบอกแกว่าไม่เป็นไรขอบคุณที่รวบรวมความกล้ามาสารภาพแถมต้องโอบกอดและปกป้องแกสิแต่ทุกคนกลับมาไล่แกออกไปซอนแจที่เห็นแบบนั้นก็ได้กรอกแบบฟอร์มขอลาออกจากโรงเรียนและเขาก็ตัดสินใจไปเยี่ยมแฮอีที่โรงพยาบาลแฮอีก็ได้ถามว่าทำไมนายเพิ่งมาเนี่ยดันจีกับกอนอูมาเยี่ยมฉันไปแล้วนะซึ่งเขาก็ขอโทษและบอกว่าวันนี้ฉันได้ยื่นใบลาออกไปแล้วล่ะฉันคิดว่าฉันควรจะทำแบบนั้นฉันว่าฉันจะไปทำจิตใจให้สงบแล้วค่อยสอบเทียบวุฒิเอาทีหลังซึ่งเธอก็เข้าใจและบอกว่าถ้าโรงเรียนน่ะไม่มีนายมันก็คงน่าเบื่อแย่นะสิไม่มีใครให้ฉันแกล้งงั้นฉันจะโทรไปหานายทุกวันเพื่อป่วนเลยล่ะกอนอูนะคะก็ได้มาเยี่ยมแฮอีและสองหนุ่มก็พาเธอมาชมวิวข้างนอกกอนอูก็ได้ถามว่านายลาออกเพื่อมาเยี่ยมแฮอีทุกวันสินะสงสัยฉันต้องจัดตารางเวลามาเยี่ยมบ้างแล้วล่ะเขาที่เห็นว่าแฮอีไอจึงรีบไปเอาน้ำมาให้ส่วนซอนแจก็ได้เอายางรัดผมมามัดให้กับเธอเขาได้พูดอีกว่าที่จริงแล้วยางรัดผมเนี่ยเป็นของเธอนะฉันตั้งใจซื้อมาให้เพราะเห็นว่ายางรัดผมของเธอมันขาดอันที่จริงนะฉันอยากเลิกเป็นเพื่อนกับเธอแล้วเพราะว่าฉันชอบเธอแล้วก็ชอบเธอมากเธอมาคบกับฉันไหมภาพก็ตัดมาที่กอนอูหัวเราะเพราะเขาได้ยินทั้งหมดตอนซอนแจสารภาพรักเขาก็ได้บอกว่านายเนี่ยป๊อตมาเป็นปีๆเพราะไม่กล้าสารภาพรักอยู่ดีๆก็มาโดนเทแบบนั้นได้ยังไงนายอาจจะเพิ่งโดนเทเป็นครั้งแรกแต่ว่าฉันน่าจะสัก10 รอบได้แล้วซอนแจก็ได้บอกว่าฉันไม่ได้โดนเทแค่ยังไม่ได้คำตอบเว้ยเธอบอกว่าจะลองไปคิดดูหลังสอบซูหนึ่งเสร็จกอนอูก็พูดสวนว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละนายกับฉันก็โดนเทเหมือนกันระหว่างพวกแม่แม่เลิกยืนประท้วงนะคะก็ได้แวะมาทานอาหารกันก่อนกับตอนนั้นแม่ซูอาก็จับได้ว่าสามีของตัวเองเนี่ยกำลังมาสวีทหวานกับชู้รักเธอจึงทนไม่ไหวเข้าไปจัดการทุบตีสามีจนแขนของเธอเนี่ยเจ็บไปหมดแถมยังมีคนอัดคลิปเหตุการณ์ไปลงโซเชียลทำให้ทุกคนได้เห็นกันไปหมดเลยวันนี้แฮอีก็ได้ออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้านมาได้แล้วโดยมียายพี่สาวของนางเอกเกาะติดกลับมาด้วยทุกคนแสดงท่าทีไม่ต้อนรับก็แล้วนะแต่ยังหน้าหนาตามเกาะมาอยู่ได้ตอนนั้นนางก็ได้โทรคุยกับเพื่อนว่าฉันเจอแหล่งเงินแล้วล่ะมีผู้ชายคนหนึ่งมาหลงน้องฉันแล้วนางก็โทรไปหาพระเอกต่อเพื่อขอให้ช่วยอะไรเธอสักหน่อยถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงฉันขอยืมเงินหน่อยจะได้ไหมแฮอีก็เดินมาได้ยินแล้วก็รีบแย่งโทรศัพท์มาเธอได้บ่นว่าแม่บ้าไปแล้วหรอแม่ตั้งใจจะพูดเรื่องเงินกับครูชเวแม่เป็นคนไม่มีจิตสำนึกพื้นฐานอะไรแบบนั้นเลยสินะแม่น่าจะรู้สึกผิดกับน้าบ้างสิเพราะหนูกับน้าชายนะเลยต้องเลิกเล่นกีฬาแล้วก็ไม่มีแฟนต้องออกไปจ่ายตลาดแต่เช้ามาทำเครื่องเคียงขายน้าใช้ชีวิตแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วแม่มัวทำอะไรถึงโผล่มาป่านนี้ถ้าแม่พูดเรื่องเงินกับครูชเวอีกหนูจะฆ่าตัวตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยจากนั้นเธอก็โทรตามซอนแจให้ออกมาพบเพื่อจะระบายฉันเคยจินตนาการว่าแม่จะโผล่มาเป็นพันๆรอบฉันคิดว่าจะเอาคืนท่านเหวี่ยงวีนใส่ท่านซะแล้วจากนั้นก็แซงทำเป็นไม่มีทางเลือกและยอมรับท่านเพราะถึงยังไงนะท่านก็เป็นแม่เป็นคนที่ฉันเกลียดและคิดถึงมาตลอดแต่พอได้มาเจอจริงๆแล้วฉันกลับเสียใจมากเลยถึงท่านจะทิ้งฉันไปแต่ฉันก็คิดว่าท่านจะเป็นคนดีกว่านี้ได้แต่สุดท้ายฉันก็เป็นคนที่คิดผิดทำไมฉันต้องเกิดมาจากท้องคนแบบนั้นกันนะซอนแจก็ได้บอกว่าพวกเราเลือกพ่อแม่ก่อนเกิดไม่ได้นี่นา พวกเราทำได้แค่พยายามเป็นคนดีกว่าพวกท่านพอแฮอีกลับมาที่บ้านนะคะทุกคนก็ได้จัดปาร์ตี้ฉลองที่เธอออกจากโรงพยาบาลแฮอีได้ตัดสินใจบอกกับทุกคนหนูตั้งใจว่าจะไปอยู่กับแม่หนูจะตามแม่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นจะไปลองใช้ชีวิตสองคนที่นู่นดูแม่ก็ลากแฮอีออกมาคุยว่าแกหมายความว่ายังไงจะไปอยู่ญี่ปุ่นกับฉันเนี่ยนะทำไมไม่ปรึกษาแม่สักคำเธอก็ได้ถามว่าทำไมต้องปรึกษาด้วยล่ะหนูตัดสินใจแล้วเพราะงั้นจองตั๋วเครื่องบินไว้ให้ด้วยและห้ามขอความช่วยเหลือจากน้าที่แฮอีทำไปนะคะก็เพื่อให้แม่เลิกยุ่งกับนางเอกซะและไม่ต้องไปกวนใจเรื่องเงินอีกเลยนางเอกก็ได้มาระบายกับพระเอกฉันคิดว่าสักวันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะแต่แกเพิ่งเจอแม่ได้ไม่เท่าไหร่แล้วนางมีสามัญสำนึกที่ไหนแกจะตามพี่ฉันไปทำอะไรในประเทศที่ไม่คุ้นเคยฉันน้อยใจสุดๆและก็สงสัยว่าแกทำแบบนั้นกับเราได้ยังไงฉันน่ะไม่มีสิทธิ์พูดเพราะว่าเป็นแค่น้าพระเอกก็ได้บอกว่าแฮอีน่ะเป็นเด็กฉลาดแกคงมีเหตุผลอะไรของแกถ้าแกไม่อยู่เนี่ยบ้านก็คงจะเงียบเหงาสักพักเธอก็ได้บอกว่าอันที่จริงพอแฮอีเข้ามหาลัยแล้วฉันตั้งใจจะยกร้านให้แจอูและยองจูดูต่อฉันจะสอบใบอนุญาตเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาฉันอยากลองทำมาตั้งนานแล้วล่ะพระเอกก็ได้เชียร์ให้เธอทำในสิ่งที่อยากทำไปเลยแม่ซูอาก็ได้กลับมาที่บ้านและเห็นว่าสามีเนี่ยยังหน้าหนาอยู่ข้างในเธอก็พยายามไล่ให้เขาออกจากบ้านไปซะเขาก็ยังแถบอกว่าเพราะผมเหงาผมถึงได้มีชู้คุณไม่เคยทำเหมือนผมเป็นคนเวลากลับมาบ้านน่ะข้าวสักมื้อยังไม่เตรียมไว้ให้เอาแต่ไปแนะแนวประชุมผู้ปกครองอะไรอยู่นั่นแหละเธอก็ได้บอกว่าที่ฉันทำไปก็เพื่ออนาคตของซูอาซูอาที่กลับมาบ้านก็ได้ยินทั้งหมดแต่พวกท่านก็พยายามแสดงว่าพวกท่านโอเคแล้วก็ไม่มีอะไรทั้งที่ซูอาเนี่ยเห็นคลิปว่อนเต็มโซเชียลที่พ่อเธอมีชู้และแม่เข้าไปอาละวาดวันต่อมานะคะซูอาจึงตัดสินใจบอกกับแม่ถ้าแม่อยากหย่ากับพ่อก็หย่าไปเถอะหย่ากับพ่อไปเลยหนูไม่สนอยู่แล้วทางด้านแม่แฮอีก็ได้โทรคุยกับเพื่อนที่ญี่ปุ่นว่าลูกสาวของฉันน่าจะตามกลับไปด้วยแกบอกไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้กับน้าแกขู่ว่าจะฆ่าตัวตายถ้าฉันไปพูดเรื่องเงินกับครูชเวจากนั้นนะคะนางเอกก็พานางไปซื้อของเพื่อเตรียมไว้ให้สำหรับแฮอีตอนไปต่างประเทศเธอรู้ว่าแฮอีแพ้ง่ายจึงต้องซื้อเครื่องสำอางใหม่และครีมบำรุงสำหรับคนผิวแพ้ง่ายตุนเอาไว้ที่พาพี่สาวมาเพื่อดูเอาไว้พอไปอยู่ที่นู่นจะได้รู้ว่าแฮอีใช้อะไรบ้างพอแฮอีรู้เรื่องนะคะก็รีบบอกว่าหนูไม่อยากได้เอาไปขอเงินคืนซะเธอก็ถามว่าแกเป็นอะไรของแกนะแค่อยากซื้อของขวัญให้แกทำไมต้องทำตัวอ่อนไหวขนาดนี้ล่ะแฮอีก็พูดสวนว่าทำไมน้าไม่คิดถึงใจคนรับบ้างคนรับบอกว่าไม่อยากได้ไงและทั้งสองคนนะคะก็ทะเลาะกันอย่างหนักพี่สาวก็เห็นแล้วว่าทั้งสองคนเนี่ยเขารักกันมากขนาดไหนทั้งคู่เป็นห่วงกันมากตัวแกเองที่เข้ามาทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวายแกจึงตัดสินใจทิ้งจดหมายและเก็บข้าวของกลับญี่ปุ่นไปคนเดียวในจดหมายได้เขียนเอาไว้พี่สาวหน้าไม่อายขอจากไปแบบนี้อีกสักครั้งพอได้เห็นเธอกับแฮอีฉันก็รู้สึกถึงความขายหน้าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันจากไปก็เพราะว่าฉันขายหน้าครั้งนี้ฉันไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยจริงๆแต่ฉันขโมยความทรงจำกลับไป แฮอีเป็นลูกสาวของฉันก็จริงนะแต่พอเจอแกคราวนี้ทำให้รู้ว่าแกเป็นลูกสาวของเธอเอาเป็นว่าแกเป็นลูกสาวของเราสองคนก็แล้วกันพอแฮอีเข้ามหาลัยได้แล้วก็พาเธอมาเที่ยวญี่ปุ่นบ้างทางด้านแม่ซอนแจนะคะศาลก็ตัดสินคดีลักลอบนำข้อสอบออกมาทำให้ความเที่ยงธรรมของการศึกษาเสื่อมเสียและสร้างความเดือดร้อนให้กับนักเรียนคนอื่นด้วยแต่คำสารภาพของบุตรจำเลยบรรเทาความเสียหายนั้นได้ทันท่วงทีศาลจึงตัดสินใจให้จ่ายค่าปรับพอกลับมาที่บ้านเธอก็มานั่งทานอาหารกับพวกลูกๆพร้อมกับสามีซอนแจก็ได้ถามว่าแม่ไม่ต้องเข้าคุกแล้วใช่ไหมซึ่งพ่อก็ตอบว่าใช่แต่แม่แกคงทำงานเป็นทนายความไม่ได้ไปสักพักเพราะถูกลงโทษทางวินัยแม่จึงใช้โอกาสนี้เนี่ยจะไปพักผ่อนโดยชวนฮีแจว่าแกอยากไปเที่ยวกับแม่สองคนไหมเหมือนว่าครอบครัวนี้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กันดีขึ้นเรื่อยๆแฮอีที่กลับมาเรียนเป็นวันแรกนะคะเพื่อนๆก็ต่างเข้าไปยินดีกับเธอกันใหญ่แม้แต่ซูอาเนี่ยที่จากเป็นนางร้ายเธอกลับเป็นเพื่อนที่ดีซะงั้นเธอได้จดโน้ตทั้งหมดระหว่างช่วงที่แฮอีเข้าโรงพยาบาลและก็เอาให้แฮอีได้ดูทางพระเอกก็ได้เอาแบบการเรียนการสอนของตัวเองมาให้ครูจรตรวจทานจังหวะนั้นนะคะสาวที่เคยนัดบอดก็ได้มาเจอเขาพอดีทั้งสองคนจึงนั่งคุยกันอย่างสนุกสนานเพราะถือว่ายังเป็นเพื่อนกันได้จู่ๆก็มีคนแอบถ่ายรูปทั้งคู่เอาไปโพสต์ทำให้มีข่าวลือไปทั่วว่าเถ้าแก่เนี้ยเลิกกับครูชเวแล้วนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบออกไปข้างนอกทันทีเพื่อจะออกไปเจอกับครูชเวทางพระเอกที่รู้ข่าวเขาก็กระวนกระวายกลัวว่านางเอกเนี่ยจะเข้าใจผิดผู้ช่วยคนใหม่จึงแนะนำถามว่าครูจริงจังกับเธอจะคบกับเธอไปให้ถึงที่สุดไหมงั้นครูก็ไปซื้อแหวนขอแต่งงานไปเลยสิเธอจะได้เชื่อมั่นและไม่เข้าใจครูผิดไปพอเขาซื้อแหวนเสร็จสรรพก็รีบมาหานางเอกที่ร้านเขาได้อธิบายว่าเขาบังเอิญเจอกับสาวผมสั้นคนนั้นพวกเราแค่คุยกันตามภาษาคนรู้จักแค่15นาทีเธอจึงพูดสวนว่างั้นเรามาแต่งงานกันเถอะถึงจะไม่ได้แต่งกันทันทีก็ตามแต่ดูจากวันนี้แล้วฉันควรจะต้องจองครูเอาไว้ก่อนแล้วเธอก็เอาแหวนที่ออกไปซื้อมาให้กับเขาพระเอกเนี่ยก็ตกใจเพราะว่าเขาก็เตรียมมาขอเธอแต่งงานเหมือนกันกลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยสักหน่อยแต่พวกเขาน่ะสวีทหวานและใจตรงกันสุดๆวันนี้ก็ถึงวันสอบเข้ามหาลัยนะคะแฮอีก็ได้ตั้งใจทำข้อสอบอย่างเต็มที่พอสอบเสร็จนะคะนางเอกก็มายืนรอเธออยู่ที่หน้าโรงเรียนทั้งสองคนนะวิ่งเข้าไปกอดกันเหมือนตอนที่แฮอียังเป็นเด็กฉากนี้นะขอบอกว่าอบอุ่นหัวใจสุดๆแม่ลูกคู่นี้นะเขาน่ารักกันจริงๆวันเวลาก็ได้ผ่านไปแฮอีได้เข้ามหาลัยและคณะแพทย์ที่เธอใฝ่ฝันได้สำเร็จส่วนซอนแจก็สอบเทียบวุฒิและก็เข้าเรียนมหาลัยเดียวกันจนได้แฮอีก็ได้มาบ่นกับซอนแจหวังว่าปีนี้กอนอูและก็แม่ของฉันน่าจะสอบผ่านสักทีนะซูอานะคะก็เรียนมหาลัยเดียวกันกับทั้งสองคนซึ่งตอนนี้แม่ของเธอเป็นที่ปรึกษาผู้ปกครองของสถาบันกวดวิชาภัยแถมยังชอบอวดลูกสาวให้ผู้ปกครองคนอื่นฟังอีกด้วยในส่วนของแม่ซอนแจก็ได้กลับมาทำงานเป็นทนายความได้เหมือนเดิมแถมยังเคารพในการตัดสินใจของฮีแจที่เขาเลือกเรียนทหารตกดึกนะคะเด็กๆก็ได้มานั่งดื่มฉลองกันเพราะกอนอูจะฉลองก่อนสอบครั้งนี้เขาบอกว่าฉันจะสอบติดมหาลัยให้ได้ทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้ฉันขอให้นายสอบติดให้ได้สักทีเถอะกอนอูก็ได้ถามแฮอีว่าอย่าบอกนะว่าเธอรอฉันอยู่นะตั้งแต่เธอเข้ามหาลัยเนี่ยเธอก็ไม่คบกับผู้ชายคนไหนเลยซึ่งทุกคนก็แซวว่านายนี่มันหลงตัวเอง สุดๆพอฉลองกันเสร็จระหว่างกลับนะคะซอนแจก็ได้ถามแฮอีไปตรงๆเธอบอกว่าจะให้คำตอบฉันตอนสอบเข้ามหาลัยได้ทีนี้ก็ให้คำตอบฉันมาได้แล้วนะว่าจะคบกับฉันไหมแฮอีก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะแค่เข้าไปหอมแก้มเขาซะเลยนั่นถือเป็นคำตอบว่าเธอตกลงจะคบกับเขาแล้วในที่สุดคู่นี้เขาก็ได้สมหวังกันสักทีทางนางเอกก็เอาแต่ตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อจะสอบใบอนุญาตเพื่อเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาให้ได้เธอตั้งใจเรียนและสอบอยู่หลายครั้งต่อหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ผ่านจนสุดท้ายนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเธอได้สอบผ่านในใบอนุญาตเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาได้สำเร็จพอพระเอกรู้ก็ดีใจสุดๆพอเมื่อเธอสอบผ่านแล้วทั้งสองคนเขาสัญญากันว่าจะแต่งงานกันแล้วซีรีส์ก็ได้จบแบบมีความสุขทั้งคู่ของนางเอกกับพระเอกและคู่ของซอนแจและแฮยีทั้งสองคู่เนี่ยเขาก็สมหวังในความรักแถมซีรีส์เรื่องนี้ยังสอนเรื่องต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวความพยายามและความรักที่จริงใจหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนที่ได้ชมมีความสุขและสนุกไปกับมันนะคะแล้วซีรีส์เรื่องต่อไปจะมาสปอยเรื่องอะไรก็มารอรับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย